และตอนนี้เราก็อยู่ที่เชียงรายค่ะ เป็นทริปปุบปับมาก นิวมากับพ่อแม่สองคน ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้คือออกจากเชียงใหม่ประมาณเที่ยง ตอนนี้ประมาณเกือบสี่โมงเย็น เพิ่งจะถึงวัดร่องขุ่นนั่นเอง ก็คือมาที่นี่ประมาณ สองสาม รอบแล้ว ก็ยังชอบเหมือนเดิมคือสวยมาก ก็เตรียมเสื้อมานะคะว่าแบบเชียงรายจะหนาวไหม เชียงรายร้อนมากแม่
ยังยังไม่ถึงเวลาหนาว เดี๋ยวถึงแบบตอนเช้าก่อน
ดู
ช่วงเช้าเช้าจะหนาวมากจะหนาว
ดูคุณแม่ก็ จัดเต็มเหมือนกันนะ
เตรียม
นี่คือบุคคลที่กลัวฉันเป็นฝ้ากระตลอดเวลาดูล่ม ล่มจากสำนักไหนคะ
เดอะแกรนด์วิภานันท์เรสซิเดนต์
<laughs> ขอขึ้นสปอนเซอร์ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ดี
กำลัง
เราไม่เป็นคนดีเราไม่ไปนรก
เรากำลังเดินเข้าสู่นรกแล้วนะคะ
เราต้องไปสวรรค์
อุ้ยเธอดูดิ เขามาขอส่วนบุญส่วนกุศลกันอะ เออ
เราแค่มาเยี่ยมชมเฉยๆ เราไม่ไปค่ะ
เออ
<laughs> เราเป็นคนดีเราต้องไปสวรรค์ค่ะ
ก็คือวัดของอาจารย์เฉลิมชัยนั่นเองค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกดีค่ะ
มาทำอะไรบ้างคะ
มากับลูกสาวคนสวย
บ้า และเราก็มาทานอาหารที่ร้านสลุงคำค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารเหนือในเมืองเชียงรายนะคะ ก็ตามใจหม่าม้าค่ะร้านนี้ เพราะว่านางเคยเป็นคนเชียงรายมาก่อน นางอาจจะแบบล้ำลึกความหลังเอยใดก็คาเฟ่ชิคๆของเราเนี่ยหลบไปก่อนนะจ๊ะ คอหมูย่างคือเลิศ เราก็มาที่ม่อนฟ้าใสค่ะ Good morning ค่ะทุกคนเช้าแล้วไปกินอาหารเช้ากัน ซึ่งจะบอกว่าเมื่อวานพอเข้าไปในบ้านในห้องปุ๊บ ก็ private zone อ่านหนังสือมากน่า happy มากทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันนะคะ วันนี้เราจะชักจูงใจให้พ่อแม่ยอมไปคาเฟ่ชิคๆกับเราไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะไปไหมแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาที่นอนที่ใหม่กันคืนนี้ค่ะ ทุกคนป๊าป๊าหม่าม้ายอมมาคาเฟ่ชิคๆกับเราแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คาเฟ่เชียงรายนะคะ ชื่อ Friendcation ค่ะ ว่าตอนนี้กำลังแบบ สิบโมงกว่าๆตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อกาแฟชมธรรมชาติ ถ่ายรูป แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องตามใจคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งจะไปแม่สายซื้อของต่างๆนั่นเอง โอจ้าวันนี้มาคาเฟ่กับลูกเหรอคะ
ค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
เออ คุณแม่มาถึงก็อยากถ่ายรูปแบบรัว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 แต่ว่าดิฉันขอพักดื่มน้ำกาแฟพีชค่ะทุกคน
คุณแม่บอกว่าวันนี้คุณแม่สวยก็เลยต้องถ่ายรูปค่ะ
อร่อย คุณแม่บอกว่า
วันนี้คุณแม่สวยต้องถ่ายรูปค่ะ
โอเค เดี๋ยวถ่ายให้แปดร้อยรูปแปดร้อยรูปไปเลย กาแฟมีกาแฟส้มกับกาแฟพีชที่เป็นผลไม้หนูชอบกาแฟพีช ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอในร้านต่างๆ แต่อร่อยมาก
ของแม่เป็นเด็กอนามัยนะคะ โกโก้ค่ะ โกโก้เย็น
ยังไม่ทันได้สัมภาษณ์เดี๋ยวนี้รู้คิวนะจ๊ะ ไหนดูดดูดสิ
ชื่นใจมากเลยค่ะ
เงอ และตอนนี้นะคะเราก็มาเที่ยวที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ ที่เป็นข่าว สิบสาม หมูป่าใช่ไหม
เดี๋ยวเขาออกมาคืนเดี๋ยวเขาออกมา
เออ มันจะมีจุดที่จอดรถ แล้วก็มีรถสาธารณะ ขึ้นมานะคะ ทุกคนต้องเอาไปจอดข้างล่างก่อน ใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
เออ
ถ้ามาถ้ามาไม่แวะถ้ำนางนอนก็ถือว่ามาไม่ถึง
พูดพูดถึง ถึงอะไร
เชียงราย
อู้ นั่งด้วยได้ไหม
ได้เลยค่ะ เขาจะรถเราไปส่งดูจ่าแซม
ขยับหน่อยสิ
อ้าว ไม่มางามอ่ะ
แม่บอกว่า ลมอย่ามาทางนี้ค่ะผมแม่จะเสีย นี่มันสีเขียวจริงๆ
เออเดี๋ยวนั่งโคตรหินนะนิวไทย
มันสีเขียวจริ
น้ำมันนิ่งนิ่งอย่างเงี้ย
งๆสระขุนน้ำมรกตว่ะ เฮ้ย
สะขุนน้ำมรกตขุนน้ำนางนอน
นี่ค่ะ มาเชียงรายเราต้องกินข้าวแรมฟืนนะคะ ดู อันนี้คือแบบ อร่อยมาก
ยังไม่ได้กิน
<laughs> ยังไม่ได้กินเตื้อว่ะ เคยกินหลายครั้งแล้ว เอาแซ่บๆนะคะ
ใส่น้ำกะละบายำคุกคิก
เอาน้ำนิดหน่อย
เดี๋ยวมาด้านหน้าเลยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะที่จะเที่ยวถ้ำหลวงนะครับ รถคันแรกนะระหว่างเดินทางนะครับถ้ำหลวง
อร่อยมากเธอ ใครยังไม่เคยกินต้องมาลองนะ หืม อร่อยอ่ะ แล้วหนึ่งถ้วยยี่สิบบาท